สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าสตางค์บิตคอยนะครับ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของคนไทยนะครับ ก็ชื่อเว็บไซต์คือ coins dot co dot th นะครับ จะมี rate การซื้อขายให้อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ ตอนนี้หนึ่ง Bitcoin นะครับ ซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แล้วก็ราคาขายอยู่ตรงนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดร้อย กว่าบาท ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นผู้นำทางกระเป๋าสตางค์บิตคอยแห่งประเทศไทยนะครับ กระเป๋าสตางค์ออฟไลน์ที่ปลอดภัยฟรีสำหรับทุกคนนะครับ ส่งบิตคอยง่ายๆเพียงแค่ใช้อีเมลนะครับ แล้วก็ชำระค่าบริการต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็เติมเงินมือถือด้วยบิตคอยด้วยก็ได้ครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้กระเป๋าบิตคอยนี้นะครับ ก็มารีวิวให้นะครับ อย่างคุณคนนี้นะครับ บอกว่าตอบคำถามเร็วมาก และช่วยได้ปัญหารอ confirm ได้อย่างรวดเร็วขอบคุณครับ คุณกรณ์พฤกษ์นะครับ ตรงนี้เขามีที่ตอบคำถามให้กับเรานะครับ คือเราสามารถที่จะแชทกับ support ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงคนนี้นะครับ ธนวุฒินะครับ ดีมากๆ ประทับใจ มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าครับ แล้วก็ออนพี่มนนะครับ very good นะครับมีหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณมากครับ บริการดีครับ ก็ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการสร้าง Account ของเรานะครับ โดยเราใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มตรงนี้เลยนะครับ ส่วนการ setting ค่าต่างๆนะครับอัปโหลดบัตรประชาชนต่างๆ เข้าไปทำเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาภายในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์ balance ของเรานะครับ ยอด Account ที่เรามีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสกุลเงินไทยบาทนะครับ ก็ตอนนี้ของผมมีอยู่เก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าเป็น Bitcoin ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดสองสอง เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ เวลาเราไปลงทุนกับเว็บ Bitcoin นะครับ เราก็ใช้ที่อยู่กระเป๋าสตางค์ตัวนี้ในการรับเงิน ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการส่ง Bitcoin สำหรับท่านที่ต้องการส่ง Bitcoin ไปเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อการแลกเปลี่ยนและการลงทุนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการรับ Bitcoin ต่างๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น History หรือว่าธุรกรรมการเงินของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้เขาก็จะแจ้งวันและเดือนนะครับ ได้เงินแล้วนะครับจากเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้นะครับ เราก็สามารถคลิกเพื่อจะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ โดยการคลิกตรงนี้นะครับปุ่มสีน้ำเงินเล็กๆเนี่ยครับ แล้วก็จะเข้าไปเว็บไซต์บล็อกเชนนะครับ เพื่อดูรายละเอียด ในส่วนตรงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการส่งเงินไปยัง Bitcoin นะครับ การส่งเงินนะครับ เราสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์หรือว่าอธิบายการส่งได้ว่าเราส่งเงินในตรงนี้ไปเพื่ออะไรนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการฝากเงินเข้ามานะครับ แต่ว่าการฝากเงินเราจะต้องทำการยืนยันตัวตนของเราก่อนนะครับ ส่วนสำหรับช่องทางการฝากเงินนะครับ ก็จะ มีทั้งโอนตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็โอนผ่านเว็บไซต์ก็คือ internet banking นั่นเองครับ หรือว่าเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับ หรือตู้ฝากเงินอัตโนมัติก็ได้นะครับ แล้วก็มีหลายธนาคารให้เลือกนะครับ โอนเงินบาทเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนเป็น Bitcoin ในเว็บไซต์นี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่สมัครมาใหม่นะครับ เมนูนี้ยังทำไม่ได้นะครับ ต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ จึงจะไปเข้าขั้นตอนวิธีการแล้วก็จำนวนเงินนะครับ ก็คือบอกจำนวนเงินที่เราส่งมานะครับ แล้วก็การชำระเงินก็คือเราถ่ายสลิปยืนยันให้เขานั่นเองนะครับ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ การถอนเป็นเงินสดนะครับทำด้วยวิธีเดียวกันนะครับ ก็คือก็บอกธนาคารนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียม สิบสอง บาทถึง สามสิบห้า บาท ขึ้นอยู่กับธนาคารนะครับ มีธนาคารกรุงเทพธกสก็มีนะครับ แล้วก็ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ ธนาคารออมสิน นะครับ แล้วก็ หรือว่าเราจะรับเป็นเงินสดก็ได้ครับ ผ่านเคาน์เตอร์ เซอร์วิสต่างๆนะครับ เมนูนี้นะครับ รับเงินจำนวนน้อยนะครับ ผ่านเซเว่นก็ได้นะครับ ผ่าน เอ็ม เป ก็ได้ หรือว่าผ่านไปรษณีย์ไทยก็ได้นะครับ แล้วก็ รับเงินสดโดยไม่ใช้บัตรผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ บัตรเงินสด e-money นะครับ กระเป๋ามือถือ นะครับ แล้วก็เราสามารถชำระบิลได้ด้วยนะครับ ชำระค่าโทรศัพท์ ชำระค่าอินเทอร์เน็ตได้ด้วยครับ ชำระบัตรเครดิตได้ด้วย ครับ ก็ถือว่าครบถ้วนพอสมควรนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ใส่วิธีการตรงนี้นะครับ แล้วเราก็บอกจำนวนเงินนะครับ แล้วก็ ผู้รับนะครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับ ในตรงนี้ยังมีส่วนการเติมเงินโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ มีทั้ง One to Call Happy แล้วก็ True Move นะครับ กลับมายังกระเป๋าสตางค์ของฉันนะครับ การรับ Bitcoin นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ มีนะครับ ตรงนี้มี Referral Bonus ให้ด้วยนะครับ ก็คือการที่เรา นำลิงก์เว็บไซต์นี้ไปแนะนำผู้อื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำคนอีกเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลิงก์ Copy ของเรานะครับ ที่เราจะแนะนำคนนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางต่างๆอีกมากมายนะครับ บนโซเชียลอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะยืนยันตัวตนเมื่อได้เงินครบตรงนี้ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะไปถอนเป็นเงินสดออกมาด้วยเมนูนี้ แต่พอดีทำคลิปอยู่นะครับ ผมก็จะยืนยันตัวตนให้ดูแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็มาที่ อีเมลของเราตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกเลือกตรงนี้ครับ ปริมาณจำกัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูเมนูในส่วนนี้นะครับ ก็คืออีเมลเรา confirm ไปแล้วนะครับ complete ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นการใส่ข้อมูลของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นการเซลฟี่รูปภาพของเรานะครับ ตรงนี้ก็ ที่อยู่ของเรานะครับ เราทำไปพร้อมกันเลยนะครับ Verify now นะครับ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์เอาก็ได้นะครับ ศูนย์ห้าทับสามสิบ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็คือเดือนก่อนนะครับ วันที่แล้วก็ปีเกิดนะครับ แล้วก็กด next เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการเงินของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้ท่านเป็นพนักงานนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเจ้าของกิจการ ส่วนตรงนี้เป็นเกษียณนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่ชื่อร้านหรือชื่อบริษัทของเรานะครับ ตำแหน่ง แล้วก็อะไรก็ได้ครับ เราก็ใส่ next ไปเลยครับ ต่อมาก็เป็นที่อยู่ของเรานะครับ เราก็ใส่เป็นภาษาไทยก็ได้ครับ หรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นเว็บคนไทยอยู่แล้วนะครับ next ต่อมาก็จะเข้ามาสู่ ไอ ดี Upload นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็นพาสปอร์ตหรือว่าใบขับขี่ หรือว่าบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเลขที่บัตรของเรานะครับ แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้วันหมดอายุนะครับ เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ บัตรประชาชนของเรา ตรงนี้เป็นรูปด้านหน้าแล้วก็รูปด้านหลังนะครับ เมื่ออัปโหลดรูปภาพได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วนะครับ เราก็คลิกยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กด submit ครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นรูปเซลฟี่ของเรานะครับ Selfie Verification กด submit ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเซลฟี่เขาก็บอกมาแล้วนะครับ จอห์นสโนว์เซลฟี่รูปของเราตรงนี้นะครับ ก็เป็นรูปของเราเองแล้วก็ถือบัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับ กด continue ครับเมื่อเซลฟี่เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าการเซลฟี่ของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว successful ตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปเช็คที่อีเมลนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ก็เป็นการอันเสร็จสิ้นยืนยันตัวตนนะครับ เมื่อทำการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำรายการทุกอย่างได้ครบถ้วนนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะสมัครเว็บไซต์นี้ผมก็ใส่ลิงก์วิดีโอไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ขอบคุณครับ